มีคนฟ้องมาว่าก็คือไม่นอนเพื่อที่จะยอมรอ ให้บุฟเฟ่ต์มันเปิด
คือผมมันเป็นคนชอบไปเวลานอนโรงแรมอะไรชอบตื่นมากินอาหารเช้า breakfast มากๆเดินผ่านยังไงก็ต้องเดินผ่านก่อนขึ้นห้องก็เลยมากินก่อนแล้วก็ไปหลับยาวๆอย่างเงี้ย
อยู่แล้ว อ๋อ กินก่อนแล้วครับ อ๋อ โอเคไม่ได้ว่าเออชอบกินหรืออะไรอย่างนี้
ก็ชอบด้วยแหละ ชอบแต่
ถึงขนาดโดนพี่ก็เนี่ยไอ้เรื่องชอบกินอะไรเงี้ยถึงขนาดโดนพี่หมูดุครั้งเดียวในกองใช่ไหม
ใช่ ใช่คือวันนั้นเนี่ยเราถ่ายกันเสร็จแต่แล้วเราก็ลงมาข้างล่างทีเนี้ยผมมาชวนครูบิวไปซื้อของกินแล้วประมาณว่าเหมือนมีวอลหรือโทรศัพท์ตามมาอย่างเงี้ยซึ่งปกติหน้าที่ของนักแสดงคือกินเสร็จแล้วขึ้นไป
ค่ะ อืม ไปรอ standby
ทำธุระรอ standby อะไรเงี้ย
สรุปก็คือโดนพี่หมูด่าใช่ไหม
ผมขึ้นไปแล้วก็แบบไปขอโทษเลยพี่ผมขอโทษคือเราก็เผลอ
เพอกองต้องรออ่า
ใช่ใช่ทุกคนเหมือนรอเราอย่างเงี้ยผมก็ตกใจเลยพี่หมูก็พูดคำเดียวเลยนายกินเสร็จแล้วควรจะขึ้นมานะแค่นั้นแหละผมก็แบบรู้สึกไม่ดีแล้วรู้สึกผิดเลยแบบ <laughs> มันดาวไปหมดแล้ว ก่อนเข้าซีนก็ต้องไปขอโทษพี่หมูจริงๆพี่หมูเฮ้ยกูพูดเล่นๆชิลอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนี้ยังไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังแต่ทุกวันนี้ก็ยังจำได้อยู่จะนึกถึงอาหารมื้อหนึ่งที่ไปกินกับคุณแม่ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นปกติผมกับแม่จะไม่ได้สั่งอาหารเยอะครับเราก็จะกินกันแบบถูกๆแม่ก็จะกินน้อยผมก็จะกินเยอะเอ้ยไม่ใช่คือประมา
จ้ะ <laughs> เพราะ
ณว่าเขาแบ่งให้ผมกินให้อิ่มกินให้อิ่ม
เขาก็แบ่งให้ เข้าใจเพราะเราก็แบบกำลังโต
ไม่ใช่ผมกินเนี่ย ใช่ผมกำลังโตเขาก็จะแบ่งให้ผมกินให้อิ่มแล้วปรากฏว่ามื้อนั้นน่ะเป็นมื้อที่แม่สั่งมาเยอะมาก
จ้ะ
แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบจอยมากผมก็เลยพูดกับแม่เลยว่านายรู้สึกไม่ดีเลยแม่ก็บอกว่าประมาณว่า เป็นเพราะว่าแม่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วแม่แบบแล้วแม่คู่ควรกับตรงนี้แต่ผมมารู้สึกว่าผมไม่คู่ควรผมก็เลยรู้สึกไม่ดีที่ผมจะกินมื้อนั้นอะไรประมาณนี้
นี่คือรางวัลกับตอนนี้
ทุกวันนี้นะพอนึกถึงเรื่องนั้นทีไรอ่ะผมจะเข้า food court ตลอดเลยจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าเรา save เงินกินมันจานร้อยเราก็อิ่มแล้ว
อ่าเออ
แล้วผมชอบไปนั่งดูแบบ reaction ของคนใน
ที่เขาสังเกตชีวิตแต่ละคนใช่ไหม
แบบ มัน
มันจะเห็นชีวิตหลากหลายมากนะพี่เห็น
แล้วผมก็ค่อนข้าง happy มากๆเลยที่แบบ
อ่า ล่าสุดในบทสัมภาษณ์ล่าสุดนายได้ mention ชื่อผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาจำได้ไหมว่าใคร
พี่ปุ๊กกี้
อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณปวีนุชนะคะแพ่งนครนะคะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊กกี้
ฮัลโหล
เกลียดจัดแอปเสียงบุกี้
สวัสดีครับสบายดีนะครับ
ใช่พี่นายหรือเปล่าคะใช่พี่นายหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณปุกกี้คะเพราะว่าล่าสุดพยองมากหลังจากที่นายเนี่ย mention ชื่อนางขึ้นมาอยู่ใน rank เดียวกับโอบตอนนี้แล้ว
ครับ ครับผม ครับผม
ตอนนี้ก็คือปิดซอยเลี้ยงอยู่ตรงสายไหมอะค่ะ
แต่ว่าคุณปุกกี้คือเพิ่งครบรอบแต่งงานไป
อ๋อ
เติ้
ใช่ไหม
เสียดายจังเราเจอกันช้าไป
ลพูดอะไรอะเติ้ลหุบปากเดี๋ยวนี้เลย
กี้ได้ยินไหมกี้ได้ยินไหม
ครบรอบอะไรไม่มี
น้องนายพูดไป
เสียดายจังเลยครับเราเจอกันช้าไป
ฮัลโหล อย่าว่าแต่นายเลย พี่ก็เสียดายเหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับตอนนี้พี่น่าจะเป็นคู่หูเข้ากับแม่ผมได้ดีมาก
น้องนายค่ะ
จริงๆที่นาย mention น่ะไม่ใช่หรอกนายแบบอยากหาแบบขาไพ่ให้แม่หมูสองคนมีป้าโอ่ง
หาเพื่อนให้คุณแม่
กี้
ไม่ใช่ชอบจริงๆดูเรื่องหนึ่งอะไรนะสวรรค์เบี่ยงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวรรค์เบี่ยง
สวัสดีพี่บุ๊กกี้ได้เป็นคนหินละ
น้ำตากามเทพ
น้ำตา
ขอโทษพี่ปิงอดิศร ไม่ชอบ
ชอบคุณหนูชลลี่เหรอ
ชอบมากชอบจากเรื่องนั้น
ชอบชลลี
ใช่
อ้าวพี่ตุ๊กติ๊กก็อยู่นะ
เหรอเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูอีกรอบแล้ว
นายไม่เห็นบทบาทของตุ๊กติ๊กเลยใช่ไหมไม่ได้อยู่ในสายตาของนายใช่ไหม
โอเคหนูยอมให้คุณหนูชลลี่นะคะ